สวัสดีครับ เรามาอยู่กับช่องพุทธเกษตรHomdin Channel นะครับสำหรับในคลิปนี้จะพาทุกท่านมาดูไม้แขวนที่ มีชื่อเสียงแห่งอีกสวนหนึ่งครับสำหรับสวนที่ตั้งอยู่ทางทวีวัฒนาข้างสนามหลวงสองเนาะสำหรับทุกท่านที่ชอบไม้แขวนก็คงจะรู้ดีว่าสวนนี้คือสวนที่ ได้สร้างไม้แขวนหลากหลายสายพันธุ์เนาะตอนนี้เรามาเจอ เจ้าของสวนแล้วยิ้มแย้มแจ่มใสทีเดียวสงสัยต้นไม้ อ่าปลูกแล้วได้ดั่งใจเนาะปีนี้ อันนี้ต้นอะไรเนี่ยต้นอะไรเนี่ย
อันนี้เขาเรียก ไก่ลาย
ไก่ลายใช่ไหมอ๋อนี่ครับไก่ลายนี่ครับสวยนะครับสำหรับใครที่ชอบนะอย่าลืมนะครับที่
ใบมันลายเนี่ย
สวน B.T.garden
แต่ดอกมันจะออกอย่างเงี้ยเล็ก
ก็สามารถติดต่อได้ก็เบอร์โทรนี้นะครับศูนย์
สีอย่างเงี้ย
แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ หก เจ็ด สี่ หก สาม ก็ติดต่อทางออนไลน์ได้มีการส่งให้นะครับก็ถือว่าความสะดวกสบายเราไม่ต้องมาที่สวนนะครับอันนี้ต้นอะไรเนี่ยตัวเนี้ยตัวนี้ต้นอะไรต้นเลย
ไม่รู้ลูกชายซื้อมา
อ๋อตัวนี้เราต้องต้องคนที่ถนัดจริงๆคือคือลูกชายเนาะ
เออ
อันนี้อะไรลายลายไก่ไก่อะไรนะ อันนี้ ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวชื่อแล้วเขาจะลงไว้อีกทีหนึ่งนะครับนะครับเราจะพาท่านไปล่อดูสวน B.T.garden ซึ่งตั้งอยู่ทวีพัฒนาซอยห้า เขตทวีพัฒนานี่แหละครับอยู่ใกล้ๆพุทธมณฑลหรือสนามหลวงสอง ก็จะมีไม้แขวนต่างๆโดยเฉพาะต้นเดฟหรือว่าข้าหลวงเฟิร์นข้าหลวงหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ก็เลยเก็บบรรยากาศให้ทุกท่านมาดูว่าคนที่ชื่นชอบไม้แขวนหรือไม้ประดับได้เห็นจะได้มีความสนใจเนาะ อ๋ออันนี้ต้นอะไรเอ่ยต้นอะไรเลยมีเอ่อ คุณ
อันนี้เขาเรียกแก้ว
คุณตาเจ้าของสวนมาละคุณตาสวนอะไรนะ
แก้วสารพัดนึก
โอ้นี่แก้วสารพัดนึกครับโอ้ต้นเมื่อกี้นี่ครับที่ว่าถามเนาะที่บอกว่าเมื่อกี้นี่ครับที่บอกว่าชื่ออะไรยังนึกไม่ออกอันนี้คือสารพัดนึกจริงๆนะ
เออ
ต้องต้อง ต้องเดินไปถึงถึงถึงนึกออกกันนะ ก็ถือว่าเป็นต้นไม้อันนี้คือตอนนี้ความเชื่อของสารพัดนึกคืออะไรเอ่ยคือเขาเอาไป ไปยังไงไปปลูกเพื่อแก้เคล็ดยังไง
เขาเขาอะไรเป็นไม้มงคล
อ๋อเป็นชื่อไม้มงคลนะครับสารพัดนึกนะครับทีนี้ครับใครที่ไม่เคยเห็นหรือว่าเห็นหรือชื่นชอบเห็นสารพัดนึกคือเขามีลายเอกลักษณ์มากนะครับ
เออ อืม
ก็คือมีลายคือขอบเขาไม่ใช่ลายธรรมดาเขามีสันคือพูดง่ายๆคือเขามีอะไรนะเขาเรียกว่าลายนะเรียกอะไรนะมี
บางคนเขาก็เรียกแก้วหน้าม้า
อ๋อแก้วน้ำมาแล้วมันก็จะมีลายเหมือนมันลายมันเป็นลายด่างเลยครับด่างไม่ใช่ด่างธรรมดาเป็นด่างเป็นด่างขั้นเป็นห้องอะเนาะ
อันนี้ก็เรียก ป๊อปเปอร์ป๊อปเปอร์
ป๊อปเออเนี่ยป๊อปเปอร์เนาะ
เออ
อ่าป๊อปเปอร์มีอันไหนที่ ที่ที่จะแนะนำเป็นไฮไลท์ของของของสวนที่
ไฮไลท์อ่ะ
มีที่มีการสั่งซื้อเนาะเดี๋ยวให้คุณตา
เกิน
สวน บี ทีเนี่ยเนาะ
ไฮไลท์ไฮไลท์เนี่ยพวกนี้ก็ขายดีนะเขาเรียก
เอออันนี้อันนี้ก็ขายดีเนาะ
เขาเรียก
อันนี้สั่งได้นะราราคาก็ชาวสวนเองเนาะราคากันเอง
เขาเรียกอะไรนะเออเฟิร์นบัตตัน
ราคา เอ่อเฟิร์นบัตตันเนาะนี่ครับถ้าใครติดต่อถ้าใครสนใจอย่าลืมนะครับเบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ หก เจ็ด สี่ หก สาม สวน บี ที Garden เนาะซอยทวีวัฒนา
อันนี้ก็เป็นเฟิร์น
ซอยห้า นี่แหละครับ
ข้าหลวง
โอ้ข้าหลวงเนาะกำลังเพาะอันนี้เพาะเพาะได้กี่
แล้วนี่
กี่ กี่กี่กี่เดือน
อันนี้อันนี้ก็ ก็ สองเดือนสามเดือนแล้วแหละเนี่ยใหญ่เกิน้ไปแล้วด้วยอันนี้สี่นิ้วกระถางสี่นิ้ว
โอ โอ้กระถางสี่นิ้วประมาณสี่เดือนคือถ้าคนเขานิยมซื้อเอาไปใช้งาน
ถ้าซื้อถ้าเขาจะซื้อตั้งเขาจะซื้อใหญ่ๆหกนิ้ว
โอ้ใหญ่ก็คืออยู่ประมาณกี่เดือน
ก็มากกว่าห้าเดือนอะไรเงี้ยนะ
โอ้ห้าเดือนเนาะ ราราคาก็ยังยังอยู่ยัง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 พอไปได้เนาะราคา
ได้ได้ได้
โอเคครับไปดู
แล้วก็มีตัวนี้ตัว
ตัวตัวไหนที่ที่น่าสนใจเนาะเดี๋ยวปาไปชมเลยสวน คุณตา บี ที Garden
ก็มีพวก
วันนี้ นี่แหละครับ
เล็บเขียว
โอ้เดฟเขียวเป็นเป็นเดฟใหญ่เนาะ
เล็บใหญ่เล็บเล็กก็มีเล็บเล็กสี่นิ้วก็มีเนี่ยนี้อันนี้เป็นใหญ่
เป็น อ๋อเดฟเล็ก อ๋อถ้าใครมาถึงถึงถึงสวนได้ใช่ไหม อยู่ที่ซอยใช่ไหมถ้าถ้าถ้าแต่ต้องแต่ต้องโทรติดต่อมาก่อน
ๆอ่า
ว่าเจ้าของสวนอยู่ไหมเพราะว่าต้องออกไปอ่าข้างนอกแต่ว่าใครอยากได้ซื้อจำนวนเยอะต้องมาดูเองที่สวนจะเลือกอย่างสวยงามโดยเฉพาะเดฟใหญ่นะครับ นี่ครับ
นี่อันนี้อันนี้เล็บด่าง
โอ
อันนี้เล็บด่างให้ญ่
เดฟด่างใหญ่ มันใบมันคล้ายๆใบใบเงินผสมเนาะ
อ่ามันจะมันจะด่างจะเขียวก็เขียวเลย
คล้ายๆคล้ายๆใบเงิน โอ้เขียวขจีนี่เขาเดฟเดฟด่างใบใหญ่เนาะ
ใช่แล้วแล้วก็จะมีเป็น
อ๋อ
เล็กๆเล็กๆอย่างนี้
ไหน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 
นิ้ว
ดูดูคุณตาสวน บี ที Garden หรือว่าลูกชายที่ดูแลอยู่คือชื่อคุณธีระนะครับก็มาเตียวมาติดต่อได้ที่สนใจ
เขา ขายขายออนไลน์อยู่
อ๋อที่ขายออนไลน์อยู่ ชื่อว่าสวนสวนทางอ่าสากลที่ตั้งไว้คือ บี ที Garden นะครับ
นั่นแหละ
บี ที Garden โดยคุณธีระ
ขาย เขาบอกให้เปิดไปดูใน Shopee Shopee Lazada
เอ่อ ให้เอ่อให้เปิดที่ Shopee Lazada ได้เลยเพราะว่ามีการขายออนไลน์อยู่นะคะ
เออ อันนี้อันนี้ตัวเล็ก
อ่าเป็นเป็นเดฟขาวเล็กเนาะ
อืมเล็บด่างเล็กอันนี้เล็บเขียว
อันนี้ เดฟ โอเดฟเขียวโอ้มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะเลยเนาะแต่ว่ายอดมันมันเหมือนผักหวานป่านะ
<laughs> ไม่ได้
<laughs> เออยอดมันเรียวยาวเหมือนเหมือนกับผักหวานป่า
แล้วก็จะมี กระดุม
กระดุมอ๋อกระดุมกระดุมเม็ดนะใช่ไหมเออเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดินเลาะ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 ไปทางโน้นนะครับจะพาไปดู
แถวไปพระอาจารย์
แล้วไปดูนะครับจะจะพาท่านไปดูไปดูไปชมกันว่า สวน B.T.garden ที่ตั้งอยู่ที่ซอยทวีวัฒนาห้าเนี่ย มีความหลากหลายโดยเฉพาะไม้แฝนแล้วก็มีชื่อเสียง ตลอดถึงมีการ ให้สั่งซื้อทาง Shopee Shopee หรือ Lazada ด้วยเนาะรับเบอร์โทรเราก็จะขึ้นเอาไว้แล้วที่บอกไว้ตาม ตามเมื่อกี้นี่แหละครับนี่ก็ดู ทำเป็นไม้แฝนเรียงรายสวยงามเลยก็ถือว่าเป็น เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ชื่นชอบไม้แฝนเนาะ นี่เป็นเด็บ เขียว เด็บด่างก็อยู่ข้างหน้าสวยงามมากนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบตอนนี้กำลังเดินเลาะพาท่านได้ชมความงามของเดฟที่แฝน สวยงามนะครับถือว่าสวนแห่งนี้มีการดูแลอย่างดีก็มีการทำไม้แฝนมามาหลายปีแล้วถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญก็ว่าได้ ในเรื่องของไม้แฝนแล้วก็มีชื่อเสียงในโซนนี้อยู่สำหรับทุกท่านที่เล่นไม้แฝนคงจะรู้ว่าสวน B.T.garden เป็นที่ยอมรับในเรื่องไม้แฝน ทีเดียวนะครับก็ถือว่า คนทั้งหลายที่สนใจก็ ไม่พลาดนะครับสำหรับไม้แฝนราคากันเองแล้วก็ ถึงชาวสวนโดยตรงก็ทำให้ไม้แฝนที่เราซื้อไปเป็นไม้แฝนที่มีคุณภาพ แล้วก็มีการันตีเรื่องของ อความ แข็งแรงแล้วก็ความ สมบูรณ์
ถ้าจะซื้อ search search เข้าไปดูใน
ได้ เออ
Shopee Lazada
เออเนี่ยเห็นไหม
อัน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 นี้
มีคุณพ่อของ
อันนี้เป็นกระดุมด่าง
เจ้าของสวน กระดุมด่างเนาะ
อันนี้เป็นกระดุมเขียว
กระดุมเขียวถ้ากว่ากว่ากว่าจะได้ถึงขนาดนี้ใช้เวลากี่
นานอยู่สี่ห้าเดือนอันนี้นานกว่า
นานอยู่ใช่ไหมห้าเดือน โอ้จะให้รู้ว่าคนที่ซื้อไปให้เข้าใจของชาวสวนกว่าจะได้ไม้แฝนที่สวยๆที่เรียงรายอ่าลงเป็นเครือยาวเนาะ
อันนี้จะเป็น
ก็ใช้เวลาสี่ห้าเดือนเลยทีเดียว
กระดุม กระถางใหญ่
กระถางใหญ่แต่ตอนนี้บรรดาบรรดาเดฟอันอันอันไหนอันไหนมาแรง
เออ เห็นมันก็ขายได้เหมือนเหมือนเหมือนกัน
โอ้ราคาก็ยังยังยังเข้าๆกันอยู่เนาะ
อ่า ก็ไม่ได้แพงมากอะนะ
ยัง อ๋อยังไม่ได้แพงมาก
อืม
นี่ครับอย่าลืมนะครับสำหรับใครที่สนใจไม้แฝนไม้กระดุมโดยเฉพาะเมื่อกี้
แล้วก็จะมี อีกตัวเป็น
อย่าลืมเลยที่สวน B.T.garden ซอยทวีวัฒนาห้า
เป็นลิปสติกฝั่งนู้นแต่ไม่ไม่มีดอก
อ๋อเป็นลิปสติกเนาะแต่ไปไปชมกัน วันนี้ คุณตา สวน B.T.garden ก็ พาเราเดินชมแนะนำ ไม้แฝนโดยเฉพาะเดฟที่มีหลากหลายสายพันธุ์เลยทีเดียว ไม่พลาดนะครับไม้แฝนที่นี่ไม้แฝนสวยงามครับจะไม่ผิดหวังสำหรับคนที่ซื้อประจำคงจะรู้ดีว่าไม้แฝนที่นี่เป็นไม้แฝนที่มีการดูแลรักษา แล้วก็มีใจรักในเรื่องของการปลูกต้นไม้เป็นต้นทุนอยู่แล้วก็การดูแลต้นไม้ก็ได้สวยงามนะครับนี่นะครับทำให้ดู เราท่านพาชมเนาะอันนี้ก็เป็นเป็นเรียบขาวเอาไปทางนั้นเลยไปทางนั้นเลยจะได้โค้งไปนู่นจะได้ไปจบที่ที่บ้านไปทางนี้เลย ไปทางนี้เลยแล้วค่อยโค้งไปจบที่นู่น อ่าไปทางนี้ อ่ะเดี๋ยวพาไปชมต่อที่สวนนี้ คุณตาเจ้าของสวนพาเลาะแล้วเนาะวันนี้เป็น เป็นชาวเลาะสวนละ แต่ก่อนเราเลาะแต่ป่า เลาะแต่ถนนหนทางเดมพามาเลาะ
อันนี้เป็นกระดุมสองนิ้วเล็ก
โอ้กระดุมสองนิ้วอันนี้ใช้เวลากี่เดือนอันนี้ขนาดนี้
ๆอันนี้ก็ไม่นานเพราะว่าเราไปเอาต้นใหญ่มา
โอ้ก็ต้นใหญ่มาขยายอีกทีหนึ่งเนาะ ก็ถือว่าดูที่ครับความละเอียดความการดูแลเอาใจใส่ของต้นไม้อะเนาะ
นี่ก็จะเป็น
อันนี้
ลิปสติก
อะไรนะ
ลิปสติก
ลิปสติก
เนี่ยลิปสติกเนี่ยด้านหลังเนี่ยอาจารย์
ลิดลิดลิดใช่ไหมไม่ ไม่ไม่ใช่ลิปนะลิดลิดใช่ไหม
ลิปลิปสติก
โอ้เดี๋ยวต้นนี้คือ
ธรรมดามันดามันจะมีดอกแดงๆ
คือ โอ้ดอกเขาจะมีครับพันนี้ครับถ้าใครที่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 ยังไม่รู้ลิปสติกลิปสติก
แต่แต่ช่วงนี้มันจะไม่ค่อยมี
คือดอกเขาช่วงนี้ดอกยังมีอ๋อ
เนี่ยข้างหลังข้างหลังนะข้างหลังก็ใช่หมด
ก็ถือว่ามีการเพาะไว้เยอะมากเลยครับดูดิไม้แขวนรอบเลยถ้าใคร ที่ที่นี่ทำไว้กี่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 ไร่
ก็เยอะอยู่แต่ทำไม่เต็ม
แต่แต่ทำไม่เต็มเนาะแต่ถือว่าบริมาณ
เพราะว่ามันมันแฝนแฝนได้เยอะ
อ๋อ
โต๊ะหนึ่งก็ได้
ไปเราไปทางนู้นเลยไปทาง นั่นแหละเราจะได้ออกขวานี่ครับ เอาเรามีลูกน้องเหนื่อยแล้วใช่ไหมโอ้ทำไมแค่ ดูดิขนาด
ธรรมดา
วิ่งไปวิ่งมาเหนื่อยแล้ว
ถ้ามันมีดอกก็จะเป็นแบบนี้
อ๋อ
มีดอกมันจะเป็นแบบนี้นี่นี่นี่แบบ
อืมโอ้นี่ครับดอกลิปสติกเนาะ
ใช่ อ่าลิปสติกนี่นี่นี่
นี่นี่ดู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 ดอกเขาอะ
เออ
ดอกเขาสวยเหมือนกับลิปกับเหมือนกับลิปทาปากเลยเนาะ
น่ะและนี่นี่ก็ลิปสติกแต่ว่าเป็นคนละพันธุ์
เออ เป็นคนละพันโอ้นี่เป็นลิปสติกกันเรียกอันนี้เขาเขาเรียกพันพันพันเรียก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 
ก็เรียกมันกลายขึ้นมากลายมา
เรียกอะไรนะ
ลิปสติกมันกลาย
โอ้คือมันคือมันกลายพันธุ์หรือว่าการสังเคราะห์แสงไหม
คือเออใช่ใช่ว่าว่ามัน มีฝัก
อ๋อ
แล้วแล้วเขาเพาะออกมาใหม่ จากฝักในเนี้ย
อ๋อ
แต่ธรรมดาหน้านะมันจะมีดอกเยอะเนี่ยมันจะเป็นดอกแบบนี้
อ๋อแต่แต่ถ้าถ้ากลายพันธุ์อย่างนี้พวกราราคามัน
มันก็เหมือนกันนะมันมันมันไม่ได้แพงกว่ากันมาก
ตกไหม อ๋อแต่ว่ามัน
มันจะมีอีกตัวหนึ่งอาจารย์
แต่ว่าก็เป็นเป็นทางเลือกหนึ่งอะเนาะ
มันจะมีตัวมันแอปเปิล
เอาแอปเปิลเนาะพาพาท่านไปดูนะครับ
มีแบบนี้ นี่ครับจะมีแอปเปิลเนี่ยแอปเปิลมันจะเป็น
นี่ครับพาท่านไปเลาะชมเลยครับ
มันจะเป็นใบอันนี้อันนี้แอปเปิลใบเล็ก
อ๋อนะครับไปชมมาเลยครับไปชมมาเลยครับ
เดี๋ยวจะหยิบเหรียญเหรียญเหรียญห้าให้ดู
อ๋อ
อันอันอันนั้นใบเล็ก
อันนี้ใบมันใหญ่เนาะใบเล็กใบใหญ่
อันนี้แอปเปิลเหรียญห้า
อ๋อ นี่ครับนี่ครับมาส่วนนี้จะไม่พลาดเลยครับ บี ที Garden ซอย ดับเบิล ที อ่าทวีวัฒนา
อ่ะตามกันอาจารย์
ห้านี่เนาะ อันนี้อะไรนะ
แอปเปิลเหรียญห้าเห็นไหม
แอปเปิลเหรียญห้าแต่ว่าแต่ว่าคือเขาไม่เรียกเดฟใช่ไหม
เออ ไม่เขาก็เรียกเดฟแอปเปิลนั่นแหละ
โอ้เดฟแอปเปิลเหรียญห้านี่ครับดูครับดูใบ
ใบมันใหญ่ใช่ไหมแต่เมื่อกี้เป็นแอป
ใบใหญ่แอปเปิลเหรียญห้านะครับ
เออ
แต่ทุกวันนี้เหรียญห้าก็เล็กลง เหรียญห้าถ้าเหรียญห้าโบราณก็ใหญ่อยู่ครับใหญ่ใหญ่
ใหญ่ใหญ่
เหรียญห้าทุกวันนี้เป็นเหรียญห้าที่เล็กเลยค่ะ
ช่วงนี้มันไม่มีดอก
อ๋อ ทางนู้นก็สวนสวนเจ้าอื่นใช่ไหมทางนู้น
ใช่ใช่
อ๋อนะครับก็ถึงว่าเขตนี้เป็นเขตแดนของสวน B.T.garden ของคุณตาลวันนี้นะครับพาเลาะให้ชมแบบไม่เบื่อสำหรับคนที่ชื่นชอบ กล้วยไม้
อันนี้หัวใจ
อ่าไม้แฝนนะครับแต่ว่ากล้วยไม้เราไม่ได้ไปถ่ายเนาะ
หัวใจหัวใจ อันนี้หัวใจ
อ๋อนี่หัวหัวใจ
หัวใจใบเล็ก
อ๋อหัวใจใบเล็กอ๋อ สวยสวยสวยไปไปตรงนี้เลย หัวใจโอ้สวยมากครับสวยมากสำหรับตอนนี้แสงเย็นๆพระอาทิตย์ใกล้จะตกก็สาดส่องมาที่ใบ ไม้แฝนแต่ละพันธุ์ก็สวยงาม
ดอกมันจะไม่ค่อยมีอะ
สวยงามเนี่ยเนาะดูดูดอกดูดอกลิปลิปสติกดูสวยมากครับเป็นทั้งดอกแดงทั้งดอกกลายพันธุ์ก็สวยอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบไม้แฝนนะครับ
ที่ที่ที่พันที่ให้พระอาจารย์ดูเนี่ย
อืม
ช่วงนี้มันจะเป็นสีชมพู
อ๋อสีชมพูดีเนาะ
อมเดี๋ยวพอมีช่วงมันจะเป็นสีแดงแบบนู้น
อ๋อ อ๋อมันมันมันก็เลยจะจะกลายพันธุ์หน่อยใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่ว่าถ้าถ้าราคามันมันไม่แตกต่างมันมันก็ไม่มีปัญหาหรอก
แตกต่างไม่มีผลอะไร
เออมัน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 ไม่มีผลต่อการให้เราคัดแยกมากนะเนาะ
เนี่ยต้นนี้มันมันเห็นไหมพอถ้าต้นนี้มันเป็น้
โอ ดูครับดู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 
ต้นนี้มันเป็นต้นพันธุ์ใช่ไหมเนี่ยมันจะออกแบบนี้
อ๋อ ลิป ลิปสติกแดงแจ๋เลย
นี่คือต้นพันธุ์เนี่ย
<laughs> อืม
แต่ต้นนี้ต้นกายอ่ะเนี่ยนี่ต้นนี้แดง
อ๋อนี่เขาเขาที่เขาพันธุ์หลักที่เอาไปเพาะเป็นกระถางเล็กที่เราไปเห็นตรงนู้นนะครับอันนี้เป็นเป็นพันธุ์เป็นพันธุ์พ่อพ่อพันธุ์แม่แม่พันธุ์นะฮะอยู่อยู่ใน
เออ ใช่
แต่ว่าดอกดอกดอกมันบานได้นานไหมถึงถึงถึงมันจะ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 หล่น
ก็ไม่นานเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันจะตูมนานแล้วก็จะบานแล้วก็จะ
อ๋อ อ๋อแล้วก็เหี่ยว
เหี่ยวไป
เหี่ยวนะก็ถือว่าเป็นธรรมชาติของดอกไม้เนาะ
ใช่
ถึงเวลาแป๊บเดียวออกมาบางบางบางชนิดก็บานได้หลายวันหน่อยสองสามวันบางบางชนิดก็ออกแค่บานแค่วันเดียวก็เหี่ยวละ
โอ้นี่หลายวัน
ก็ถือว่าอ่าแต่นี้หลายวันก็ถือว่า เป็นกล้วยไม้ที่เอ้ยเป็นไม้แฝนที่น่าสนใจ
แต่
ต้นลิปสติก
แต่อะไรไปไม่ได้ แต่มีเขาฤาษี
อืม โอ้เขาฤาษีสมัย เขาฤาษีก็เป็นที่นิยมอยู่เนาะตอนนี้
ใช่
ก็ยังพอนิยมอยู่
เขาฤาษี
อันนี้อันอันอันนี้ต้นอะไรตอนนี้ตอนนี้เขาเรียกอะไรตอนนี้
อันเนี้ยมันมันมันเป็นเฟิร์น เฟิร์นอะไรนะเฟิร์น
อยู่ในภูเขาไหมเฟิร์นที่อยู่ในภูเขาที่ที่
เฟิร์นฟิลิปปินส์
อ๋อเฟิร์นฟิลิปปินส์
เออมันคือเออ
อืมใบมันเป็นเอกลักษณ์แบบแฉกแบบอะไรนะแฉก
นั่นแหละ
แบบแตกต่างจาก
เอ้ยไม่ใช่เฟิร์นเฟิร์นฮาวายเฟิร์นฮาวาย
อ๋อเฟิร์นฮาวายอันนี้อะดอกอะไรตอนนี้ตอนนี้อันนี้
อันนี้เขาเรียกโพย่าลูกศร
เหมือน เออมันเหมือนดอกเข็มเนาะพวงมัน
อ่า
ก็ถือว่าวันนี้เจอพันไม้แปลกๆมากมายสำหรับสวน B.T.garden เนี่ยแหละครับสำหรับเราได้นำเสนอใน ในคลิปนี้โดยเฉพาะไม้แขวนหลากหลายสายพันธุ์ตามที่เราได้ เห็นไปแล้วใน เบื้องต้นแล้วเนาะแล้วก็
ก็ก็จะมีเป็นไม้เล็กๆก็ปลูก
คุณตาก็พาชม ก็อย่าลืมนะครับสำหรับที่ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อมาได้ที่สวน B.T.garden ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ หก เจ็ด สี่ หก สาม ติดต่อคุณธีระนะครับ หรือว่าจะมาเจอ
หรือไม่ก็ดูใน
คุณพ่อ
Lazada กับ Shopee
แล้วก็เอ่อเข้าไปใน Lazada และ Shopee เนาะ
พิมพ์เนี่ยแหละพิมพ์พิมพ์
อ๋อพิมพ์ บี ที Garden เนี่ยเนาะ
พิมพ์กระเด็น
มีสำหรับ
ตอนนี้ก็ขายอยู่ในนั้นนะ
อ่านในขายเนี่ยนะไม่พลาดนะครับสำหรับคนที่อ่าชอบไม้แขวนอย่าลืมนะครับ อย่าลืมใครมาเที่ยวสนามหลวงสองอยากได้จำนวนเยอะๆก็ติดต่อมา รับที่สวนได้เนาะ ก็ถ้าจังหวะพอดีชาวอยู่สวนก็จะได้คุยกันนะว่า จะได้จำนวนเราจะได้ของดีด้วยเนาะสำหรับสำหรับไม้แขวนที่เราจะเอาไปใช้ ประดับหรือเอาไปขายต่อ หรือว่าเอาไป ตกแต่งร้านอาหารหรือแต่งต่าง บ้านที่เรากำลังปรับปรุงภูมิทัศน์ ให้สวยงามนะครับ นี่แหละครับสำหรับในคลิปนี้ปะเดินไปไปทางนู้นอย่างเงี้ย
ครับช่องนี้เลย
อ่ากลับช่องนี้แล้วก็ไป
จบที่บ้าน
อ่าจบที่บ้านเลย ก็ถือว่า
ตอนนี้เอาแค่เดียวเขียวเล่น
ยังไงดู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 เด็บเขียวสวยนะครับ นี่ครับให้ให้ทุกท่านได้ชมเด็บเขียวที่สวน บี ที Garden นี่แหละครับ ใน ในค่ำๆ จะหกโมงแล้วแต่ว่าพระอาทิตย์ยัง ยังสว่างอยู่ ก็ถือว่า เราเลยเก็บบรรยากาศในยามเย็นๆกับชาวสวนมาฝากทุกท่านเนาะ
อันนี้เพิ่งจะอันนี้เพิ่งจะเพาะไอ้หัวใจด่าง
อ๋อ หัวใจด่างเนาะ
เนี่ยเพิ่งจะได้แค่นี้
อ๋อ
เห็นไหม
อะไรกล้วยกล้วยด่างอะไรก็ก็มีหมดแล้วตอนนี้ก็
อ่ะ เป็นหัวใจด่าง
หัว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 ใจด่างเนาะหัวใจด่าง
หัวใจด่างมันมีมานานแล้วล่ะ
โอ้ แต่ว่ากระกระแสด่างมันยังไม่นี่เนาะแต่ก่อนอะไรด่างๆคือเขาจะเอาทิ้งนะ
เอออันนี้อันนี้มันมันมีมาก่อนพวกไม้ด่าง
โอ้ อันนี้อะไรนะ
หัวใจด่าง
หัวใจด่างนี่ครับใครเห็นครับ หัวใจด่างครับใครใครที่ชื่นชอบหัวใจสีชมพูมาเปลี่ยนเป็นหัวใจด่างดูครับว่ามันอาจจะทำให้ชีวิตของเรามีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับ
ชีวิตด่าง
<laughs> ชีวิตด่างๆมากขึ้นนะครับ นี่นะครับครับขอจบลงไว้เป็นเพียงเท่านี้ก่อนเนาะอย่าลืมนะครับติดต่อมาที่ สวน บี ที Garden ที่ซอยทวีวัฒนาห้าได้นะครับอย่าอย่าพลาดนะครับสำหรับ คนที่ชื่นชอบไม้แขวนเราได้นำเสนอไป ให้เห็นแล้วว่าสวนแห่งนี้มีหลากหลายสายพันธุ์ให้เราได้ชื่นชอบให้เราเลือกสรรให้เราเลือกหานะครับ ไม่พลาดเลยนะครับย้ำอีกทีหนึ่งนะครับมาแล้วท่านเหลือโทรติดต่อมาแล้วท่านจะไม่ผิดหวังนะครับมา อ่าเขาเรียกว่าอะไรสำหรับคนที่ชอบพืชพันธุ์ในเรื่องของต้นไม้ประดับไม้แขวนก็จะได้ อ่าเห็นความงดงามแล้วก็ได้ใช้ พันธุ์เหล่านี้สมบูรณ์เอาไปขยายพันธุ์หรือว่าเอาไป จำหน่ายหรือเอาไปตกแต่งบ้านร้านได้อย่าง สวยงามนะครับขอจบลงเพียงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปพาท่านชมไม้แขวนที่สวน บี ที Garden ในช่วงเย็นๆในวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลาหากมีอะไรผิดพลาดประการใดขออภัยมาโอกาสนี้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องพุทธเกษตรHomdin Channel ของเราหน่อยครับใน อี พี นี้น่าจะลงเป็น อี พี ที่ป่าปูนนะครับให้ทุกท่านได้เนาะให้ทุกท่านได้ ชม ไม้แขวนความงดงามที่สวน B.T.garden ซอยวิทยวัฒนาห้า เขตทวีวัฒนา กรุงเทพมหานครข้างสนามหลวงสองเรานี่เองนะครับก็พอสมควรแก่เวลานะครับก็หากมีอะไรผิดพลาดการผิดพลาดประการใดขออภัยในโอกาสนี้ด้วยครับปูนปูนสวัสดีนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องพุทธเกษตรHomdin Channel ด้วยนะครับปูนปูนอย่าลืมนะครับสวน B.T.garden นะครับ